คำถามจากทางบ้านอีกแล้วครับ อาจารย์คะ ห้องน้ำหันออกหน้าบ้านทั้งสองห้องเลยค่ะ เป็นอะไรไหมคะ
เป็นแน่นอนถ้าสมมุติว่าห้องน้ำที่บอกว่ามาเนี่ยนะประตูเปิดมาปุ๊บแล้วเจอกับประตูบ้านทันทีแบบนี้อันตรายห้ามแล้วยิ่งถ้าประตูห้องน้ำนะมีโถส้วม หันออกหน้าประตูด้วยก็คือหมายความว่าประตูห้องน้ำโถส้วมประตูบ้านตรงกัน3แนวแบบนี้นะอันตรายมากห้ามโดยเด็ดขาดนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ากรณีที่ ห้องน้ำเนี่ยนะครับ ประตูมันตรงกันก็จริงแต่ว่าโถส้วมเนี่ยไม่ได้ตรงกับประตูห้องน้ำแบบนี้ไม่ได้ผิดมากเบาบางลงนะครับวิธีการแก้เวลาที่เราทำแบบนี้เนาะ คือการปิดประตูห้องน้ำตลอดเวลานะครับพยายามทำห้องน้ำให้สะอาดแล้วเพิ่มแสงสว่างเข้าไปในห้องน้ำแบบนี้เป็นการแก้ฮวงจุ้ยห้องน้ำนะครับโดยที่ง่ายที่สุดแล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มปิดประตูตลอดเวลาที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ